สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกันกับ เงบ เอาใหม่เอาใหม่คัดสวัสดีครับพบกันกับ OGZ Gamer นะครับ ก็คือวันซักโกเกมเมอร์ซักนั่นเองนะครับ นี่ผมก็ได้ทำไอตัวหนังสือนะครับ ที่ออกแบบมานะครับ นี่ก็เป็นชื่อผมแล้วใครที่เห็นทุกครั้งนะ ก็คือ ชื่อ channel คนที่สร้างนะฮะก็คือผมเอง ก็วันนี้จะมาทำอะไรสอนโหลด จี ที เอ San ครับผม อาจจะเป็นภาษาสวีเดนหน่อยนะ มาแล้วนะ มาตรงนี้เข้ามาหน้านี้แล้วแต่ผมจะเอาเว็บนี้ไว้นะ หรือว่าเดี๋ยวเข้าไปเว็บดาวน์โหลดแล้วจะเอา Link นั้นไว้เลย เดี๋ยวผมก็จะทำละ แรกให้คุณพิมพ์ว่า จี ที เอ San Andreas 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 อะไรไม่รู้เดี๋ยวเขาปิดนี้ก่อนนะไม่เป็น อะไรไม่รู้เป็นเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเออ แล้วก็กด Pirate Share นะฮะ เสิร์ชเสิร์ชไม่ มัน ผมผมผมก็จะแหลกๆนิดนึงนะฮะโหลดโปรแกรมมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะลบออกจาก อ่านอยู่บางครั้งนะ โอเค เข้ามาแล้วก็บอกบางคนก็เข้ามาแล้วแบบยังไม่ได้ดูคลิปผมนะ ก็เข้ามาแล้ว เฮ้ย มันมีตั้งหลายจะอันไหนอ่ะ อัน crack เหรอ มี crack ให้ฟรีด้วย ก็เลื่อนลงมาไม่มีอะไรเลยที่ผมจะรู้ ให้กดตรงนี้อะ ว่า แอล อี หรือคนอื่นอาจจะเป็นคำว่าอะไร มันเหมือนกันหรอมั้ง นะให้กดไปนะ แล้วก็ รอนะ เน็ตช้านะฮะ อะไรนะยชนะเอ็ดนะ นี่แหละเออยชนะอะไร อ่านแป๊บนึงนะฮะ ยชนะเอ็ดเซนเป็นหุ่นจะยู อะไรวะเอ็กตราไว้อยู่ข้างใน Min fru går till säng klockan fyra. Jag går till Amjoktion börjar göra affär. Jag ringer annonsam annonsman อะไรของมันอ่ะ มันนะผมกดไปแล้วแต่ว่าทำไมมันนานจังรีนาน ทำไม ไม่มาเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอตรวจดูแป๊บนึงนะมัน โอเค โอเคพอกดมาแล้วนะมันจะขึ้นมาหน้านี้ หรือบางคนก็ไม่ขึ้น เดี๋ยวเข้า Link ผมไปเองแหละ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ ก็ ให้คุณนะฮะเลื่อนลงมานิดนึงเพื่อจริงคำว่า พี ซี Game Multi ห้า จี ที เอ Grand Theft Auto San Andreas บวก Crack กดไฟ กินน้ำแป๊บไส้นะ ที่บอกครับ พอมาแล้วคุณกด get this ซึ่ง ผมก็จะไม่กด ทำไม ผมโหลดมาแล้วผมมีแฟ้มอยู่แล้ว บางคนก็โหลดมาแล้วก็จะรู้อยู่นะว่าว่ามันเป็นแฟ้มยังไง เขาก็รู้วิธีทำยังไงด้วย แต่ใครที่ไม่รู้เดี๋ยว part หน้ามาสอนใหม่แล้วกันนะครับ ส่วน Link โหลด uTorrent ผมก็ยังไม่รู้นะ เดี๋ยวมาแล้วพอคุณแตกไฟล์มานะมันจะได้ไอ้นี่เลย นะครับผมรอโหลดดูก่อน ว่ามันไหมผมคิดว่าเหมือนนะ ให้คุณกด get it เนี่ย get this นะก็รอไป ไอ้โฆษณาจะขึ้นแล้ว นี่คิดว่าของผมจะขึ้นมาอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าจะเอาไหนผมเปิดด้วย uTorrent เพราะว่า uTorrent เป็นโปรแกรมที่ผมต้องโหลดใน uTorrent ทุกครั้งเวลาจะโหลดเกมใน torrent นะ คนที่เพิ่งเพิ่งใช้ uTorrent ก็ยังไม่รู้หรอกว่า ต้องโหลดเกมที่ไหนถึงจะได้นะ เกมผมก็กดโหลดไปแล้ว ไอ้นี่แม่งก็ลามกจัง เมื่อมาถามผมไม่อยากอ่านเลยมันถามว่า ไอ้นั่นน่ะของคุณน่ะใหญ่แค่ไหนนะ แรกห้าถึงแปดเซน ที่สอง เก้าถึงสิบเจ็ดเซนที่สามสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเซน คุณจะถามทำไมวะ โอเคละพอมันเป็นอย่างเงี้ย ห้ามห้ามกดตกลงนะห้ามกดโอเคก็ต้องระวังขึ้นมาแป๊บนึงนี้ก่อนนะ เออพี่ว่าไอ้นี่แหละ เออ ให้ขึ้นมาแป๊บอย่างนี้แล้วค่อยกดตกลงนะถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวกดตกลงไปโหลดเสร็จแล้วก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะต้องรอให้นะไอ้ที่มันโหลดเมื่อกี้เสร็จนะ โอเคผมจะไม่โหลดนะเพราะผมโหลดมาเรียบร้อยแล้ว เริ่มแล้วให้คุณพอโหลดเสร็จปุ๊บให้คุณกดตรงไฟล์นะฮะตรงไฟล์ใน uTorrent นะ ตรงที่มันเป็นเขียวแล้วเสร็จเรียบร้อยกดเข้าไปแล้วมันจะมีแฟ้มออกมานะบางคนก็รู้แล้วนะว่ามีแฟ้มมันจะมีแฟ้มมาที่ไหน ที่คุณนั่นไว้ เนี่ยจะแฟ้มมาให้กดคุณกดเข้าไป ไม่ได้เป็นชื่อกดเข้าไป กดเข้าแล้วไปอีกหน้าหนึ่ง ไม่ได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้คุณ มาด้านล่างแล้วให้กด Set up ตรงนี้ ติดตั้งไว้ที่ไหนก็ได้นะที่ไดดีไดซี ก็ตามพอโหลดเสร็จแล้วบางคนก็รีบเล่นนะไม่หยุดคลิปผมเรียบร้อยรีบเล่นคุณเข้าไป คุณต้องใส่ซีดีเออนั่นแหละคือปัญหาที่ไม่ดูคลิปที่จบๆนะ ก็คือ ให้คุณมาก๊อปเอา crack นะ ห้ามห้ามลากนะ ห้ามลาก ถ้าลากไปอย่างนี้ เดี๋ยวตาหน้าพอกิเดมีปัญหาพอกิเดพัง ก็ต้องติดตั้งใหม่ แม่งหา crack ไม่หา crack ไม่เจอนะ ต้องต้อง ไม่งั้นต้องก๊อปไปเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเวลามีปัญหาเดี๋ยวจะหา crack ไม่เจอนะ ต้องก๊อป copy นะ copy ไปใส่ตรงแฟ้ม ในแฟ้ม จี ที เอ ที่คุณเซฟไว้นะผมมาเซฟไว้ได้ซีนะ ผมก็คิดว่าผมก๊อปมาแล้วนะครับ โอเค เนี่ยส่วนผมก๊อปมาแล้ว ให้คุณมาวางใส่ในนี้เนี่ยเห็นไหมผมก๊อปมาใส่แล้ว แต่ crack นั้นยังมีเพราะเผื่อมีปัญหาจะได้ ไม่ได้ยุ่งยากนะ ให้มาใส่นะ แล้วก็ เล่นได้เลยนะฮะ ส่วนตรงโหลดเกมออนไลน์เราก็ผมอยากเล่นออนไลน์อ่ะ ออนไลน์นะพิมพ์ว่า S A ขีด M P นะ S A M P dot com มั้ง เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ ไม่ใช่ ให้คุณเข้ามาเว็บนี้นะใครอยากเล่นออนไลน์เท่านั้นนะ ออนไลน์เท่านั้นนะครับใครอยากเล่น เวอร์ชันล่าสุดนะ ให้กดที่ดาวน์โหลด ครับนะคุณผมค้าง ไปที่ดาวน์โหลด ให้กดตรงดาวน์นะ ถ้าใครอยากจะโหลดออนไลน์นะ ผมชูออนไลน์ได้นะครับเนี่ย ขึ้นมาแล้ว ให้คุณกดตรง ไซต์ไหนวะลืม ไซต์สองมั้ง ไซต์เอ่อไซต์สองนะฮะให้กดเข้าไปเลย แล้วก็จะโหลดมาเล่นอัตโนมัติได้ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับคลิปสอนโหลดก็ เดี๋ยว part หน้าจะมาสอนโหลด uTorrent แล้วก็ แล้วก็ใช้วิธีใช้ uTorrent เท่านั้น นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดทีหลังนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ